มาจัดการก็เป็นในหลวงรัชกาลที่ 9
ขอนอบน้อมกราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ขอนอบน้อมกราบบูชาหลวงปู่พงมา จิรปุญโญ ขอนอบน้อมกราบบูชาหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ขอนอบน้อมกราบบูชา เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง สิรินธโร ขอนอบน้อมกราบบูชาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เรียนท่านดร.เพชรอุบล กาญจนพิมล ผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 82 โรงเรียน Charoenvithaya ผมขอโอกาสนักศึกษาในกลุ่มเดียวกัน ขอกล่าวแสดงความรู้สึก ผมชื่อนายอนันต์ ศรีแก้ว ชื่อเล่นนัน อายุ 41 ปี อยู่บ้านเลขที่ 259 หมู่ 2 ตำบลโนนน้ำแท่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ มีอาชีพรับราชการ ขอกล่าวแสดงความรู้สึก สาเหตุที่ได้มาเรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์รุ่นที่ 2 ก็เพื่อเพิ่มพลังจิต ได้ทราบข่าวและคำแนะนำให้มาเรียนจากไลน์กลุ่มนักศึกษาครูสมาธิ ความรู้สึกหลังจากที่ได้มาเรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ มีพัฒนาการก็คือ มีความตั้งใจอยากจะเรียนสมาธิเพิ่มขึ้น เมื่อปฏิบัติสมาธิกำหนดคำบริกรรมลงที่ใจ ก็สามารถวางใจได้ดี รู้ว่าจิตรวม จิตตั้งอยู่ จิตสงบ เบาสบายใจ ได้ในระยะหนึ่ง เมื่อจิตถอนออกมาก็นำกลับมาบริกรรมใหม่ ประสบการณ์และความประทับใจ ประทับใจที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านได้เมตตาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ ซึ่งได้เรียนอยู่บ้านด้วย ปกติก็หาเรียนยากอยู่แล้ว และไม่รู้ว่าจะต้องเดินทางไปค้นหาจากเกจิอาจารย์ไหน ไม่มีใครมาบอกและก็สอนวิธีการได้อย่างละเอียดขนาดนี้ สมาธิมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันก็คือ ในวันหนึ่งๆ มีเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย มากระทบจิตใจหลายเรื่อง มีทั้งเรื่องดีและไม่ดี สมาธิช่วยให้มีที่วางใจ จิตสงบไม่ฟุ้งซ่าน การตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นได้อย่างรอบคอบ กับผมขออนุโมทนาบุญกับนักศึกษาทุกท่าน ขอขอบคุณครับ